อืม มีใครยังไม่เคยเจอห้องลับใหม่ใน เมอร์เดอร์ บ้าง ถ้าใครยังไม่เจอ เดี๋ยวผมพาหานะ แต่มันต้องอยู่ที่ล็อบบี้อะ ล็อบบี้เถอะ ล็อบบี้ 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 สวย ล็อบบี้ โอเค เอ้า โถ นายอำเภอ อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว เล่นก่อนแล้วกัน หรือผมจะฆ่าตัวตายดี ไม่รู้ดิ
แฟน
โอเค นี่นี่นี่ เดินตามผมมา ขึ้นข้างบนตรงนี้ กระถางต้นไม้ เหยียบเลย เดี๋ยวนะ ผิดทางเหรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวมันต้องลงได้สิ ตรงนี้มันต้องลงได้ เอ้า มันลงไม่ได้อะ เอ้า เอ้า อ๋อ นี่ไง อ๋อ นี่ เปิดเลย นี่ เราก็จะเห็นเจ้าผมเขียวถูกมัดอยู่นะ แล้วก็ถูกปิดปากอยู่ด้วย นี่แหละห้องลับ
ญาติดีกันแท้ไอ้เหี้ย